ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สุขคนนะครับ วันนี้ช่องรายการคนกับปลา พาพี่น้องมาเมืองปลาคือเก่า ปลาอยู่ในสวนวสันต์ดาวเทียมนี่แหละครับ วันนี้พาพี่น้องมาขุด ขุดใหญ่ ต้นพะยุงนะครับ มองนี้แต่ก่อนเป็นแป้งปลูกแป้งแป้งเพาะชำนะครับเนาะแป้งเพาะชำมันออกหลายแห้งครับประมาณสี่ปีห้าปีที่แล้วนะครับก็เลย ขุดออกนะครับ บ่ได้บ่ได้ไปปลูกหมดนะครับขุดออกมันสิพาใหญ่ต้นพะยุงนะครับ รุ่นนี้นะครับนี่รุ่นนี้รุ่นนี้ย้ายออกได้นะครับนี่ แต่รุ่นนี้สิเก็บไว้เลยครับเอาไว้อย่างนี้เลย เอาต้นน้อยๆออกนะครับเนาะ ย้ายก็เคยย้ายมาแล้วครับ ย้ายมาแล้วเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวกับบ่เห็นมันตายนะครับปลูกติดเฉยนะครับพะยุงประดู แต่ต้นยางนาบ่รอดนะครับบางนา ก็เลยได้ขุดถิ่มแน่ยังแน่นะครับเพราะว่าหมู่นี้สิปลูกเป็นแป้ง แป้งเอ่อสมุนไพรนะครับเนาะสมุนไพรมาปลูกใส่ไว้ใต้ห่มป่าพะยุงป่า ที่หมองเพาะชำแต่เก่านี่แหละครับ แต่การขุดออกก็คือใส่ประโยชน์ สิเหลือไว้คงไว้ต้นใหญ่ๆนะครับเนาะต้นใหญ่ๆมันเหลือไว้ เป็นห่มเป็นเงา การขุดนี่ผมใส่เสียมครับเสียมดามใหญ่นี่แหละขุด ขุดลงลึกครับแล้วก็งัดถึงหากมัน งัดเอาหากมันทั้งหมดเลยนะครับขึ้นมาเพื่อ ไปปลูกไปไปปลูกต่อเลยนะครับบ่ต้องเอาไว้ด้นปลูกเลย นี่ครับต้นพะยุงที่ขุดออกมา ลักษณะนี้นะครับ ผมเคยปลูกแล้วครับมันรอดครับรอด ลักษณะแบบนี้ มันนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการขุดวิธีการนะครับ ผมบ่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับหากนี่บ่ได้ตัดออกเลยนะครับผมจะปลูกเลยขุดลงเลือกซ้ำเก่านี่ครับ ปลูกลงเลยนะครับ พยายามขุดอย่าให้มันขูดถือต้นมันนะครับอย่าให้มันถึงต้น นี่คือแบบนี้บ่แน่นะครับอาจจะบ่รอด กับบ่แน่ครับข้างบนเป็นหากอยู่นะครับเนาะ นี่ครับที่พาไปปลูกอยู่สวนหนึ่งนะครับ สูงประมาณ ห้าเมตรนะครับ ผมก็สิตัดป้ายมันออกจักหน่อยหนึ่ง อย่าให้มันคายน้ำเนาะให้มันสูงเกิน ครับก็เป็น เคล็ดลับที่ผมเทสมาแล้วครับได้ผล นี่คือต้นยางนานะครับขุดไปแบบนี้ก็ขุดมาถึงหากเลิกกว่านี้ก็บ่รอดนะครับผมเลยเคยแล้วนะครับ เพราะยางนานี่บ่ หาก ระบบหากบ่ได้มีปมอาหารบ่ได้มีปุ่มอาหารนะครับมีตุ่มอาหารเก็บ นี่เป็นน้ำสายพันธุ์นะครับใหม่แต่ใหม่บ่คือกัน ผมเลยตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเพื่อ สิปลูกสมุนไพรครับหมู่นี้เป็นป่าสมุนไพร ก็จงไว้แต่ต้นใหญ่ๆมัน เอาไว้กับหกยุ่งหลายนะครับก็เลยตัดออกอีกที่เหลือน้อยๆอยู่ฝั่งหุ่นกันเป็นพยุงกับประดูนะครับสิได้ แสดงออกคือกันนะครับพอขุดหลอมไปปลูกหม่องอื่นนะครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะให้พี่น้องมีสายสายเขียวผู้ใด ที่มีเกียกา อายุมันหลายแล้วครับขุดออก พยุงยังยุงกับประดูได้แน่นอนครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ